สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดทุกคน ผมขอแสดงความยินดีกับผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษาที่ได้ตัดสินใจเลือกเข้าศึกษาต่อ ในวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ซึ่งเป็นองค์กรผลิตและพัฒนากำลังคนที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานสากล ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อตอบสนองความต้องการของประเทศตามเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติ ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ มีงานในความรับผิดชอบอยู่หกงานดังนี้ หนึ่ง งานวางแผนและงบประมาณ งานวางแผนและงบประมาณมีหน้าที่ในการจัดทำแผนปฏิบัติราชการแผนพัฒนาสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีตามนโยบายและภารกิจของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนการศึกษาแห่งชาตินโยบายรัฐบาล นโยบายกระทรวงศึกษาธิการและนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นอกจากนั้น งานวางแผนยังมีหน้าที่ในการตรวจสอบและควบคุมการใช้ใช้จ่ายงบประมาณเงินนอกงบประมาณให้เป็นไปตามแผนที่กำหนด และดำเนินการเรื่อง การปรับแผนการใช้จ่ายเงินของสถานศึกษา งานที่สอง งานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ งานศูนย์ข้อมูลและสารสนเทศมีหน้าที่ในการพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลของสถานศึกษา ให้สามารถเชื่อมโยงกับสถานศึกษาอื่น สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานอื่น รวมทั้งการพัฒนาศักยภาพการใช้ข้อมูลจากเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งงานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง พัฒนาระบบเครือข่ายให้ทันสมัยและครอบคลุมทั้งวิทยาลัย เพื่อรองรับการใช้งานและการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในสภาวะของการเกิดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง นำระบบซอฟต์แวร์บริหารจัดการอาชีวศึกษาหรือ อี ดี อาร์ System มาใช้ในสถานศึกษาเพื่อรายงานข้อมูลผู้เรียนให้ผู้ปกครองได้รับทราบตลอดเวลา สาม งานความร่วมมือ งานความร่วมมือ มีหน้าที่ในการประสานความร่วมมือกับต่างประเทศและความช่วยเหลือจากภายนอกในการร่วมลงทุนเพื่อการศึกษา งานความร่วมมือได้ดำเนินการ ดังนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาสู่ระดับสากลตามนโยบายของสถานศึกษา ได้ลงนามข้อร่วมมือในการจัดการศึกษาร่วมกับสาธารณรัฐประชาชนจีนและญี่ปุ่น ลงนามความร่วมมือกับสถานประกอบการชั้นนำเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์ฝึกอาชีพจากสถานการณ์จริง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในสถานประกอบการ สี่ งานวิจัยพัฒนานวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ งาน วิจัยพัฒนานวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ มีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนนักศึกษาและบุคลากรสถานศึกษา เกี่ยวกับการวิจัยการพัฒนาองค์ความรู้เทคโนโลยี นวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เพื่อประโยชน์ในการจัดการศึกษาการประกอบอาชีพ และประโยชน์โดยรวมของสังคมชุมชนและท้องถิ่น การดำเนินการของงานวิจัย พัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดได้ส่งเสริมสนับสนุนและมุ่งเน้นให้ นักเรียนนักศึกษาและบุคลากรได้ ดำเนินการจัดทำสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ และเข้าประกวดในระดับ สถานศึกษาระดับ ภาคระดับชาติ ซึ่งประสบความสำเร็จ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดได้รับรางวัล ในระดับชาติในหลายๆประเภท สองก็คือมีการ จัดทำหุ่นยนต์ ในเรื่องของหุ่นยนต์และสิ่งประดิษฐ์ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลา ซึ่งเป็นถือว่าเป็นจุดเด่นของ สถานศึกษาแห่งนี้ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้เป็นคนที่มีนวัตกรรมคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ เพื่อใช้ใน ชุมชนและสังคมท้องถิ่น งานที่ห้า งานประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา มีหน้าที่ในการวางแผนดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพ เพื่อ ยกระดับสถานศึกษาให้มีคุณภาพ เพื่อนำไปสู่การ พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และรองรับการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอก งานที่หก งานส่งเสริมผลิตผลการค้าและประกอบธุรกิจ มีหน้าที่ในการส่งเสริมให้ครูนักเรียนนักศึกษาและบุคลากร ในสถานศึกษาดำเนินงานส่งเสริมผลิตผล จัดทำแผนธุรกิจร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ส่งเสริมการทำธุรกิจขนาดย่อม การประกอบอาชีพอิสระเพื่อสร้างรายได้ให้สอดคล้องกับการเรียนการสอน ในการดำเนินงานของ งานส่งเสริมผลิตผลการค้าและประกอบธุรกิจ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดได้จัดตั้งศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เพื่อบ่มเพาะให้ผู้เรียนเป็นผู้ประกอบการและ ส่งเสริมการหารายได้ระหว่างเรียน ซึ่งเมื่อนักเรียนนักศึกษาได้สำเร็จการศึกษาไปแล้ว นักเรียนนักศึกษาก็สามารถที่จะ เป็นผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นช่องทางแห่งการสร้างรายได้สร้างอาชีพได้ในอนาคต ในส่วนของฝ่ายแผนงานและความร่วมมือต้องขอบคุณผู้ปกครอง และนักเรียนนักศึกษาที่ ให้ความร่วมมือในการรับชม วิดีทัศน์ของฝ่ายแผนและความร่วมมือขอขอบคุณครับ